Take your mark.
พบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาว่ายน้ำ นะครับ กีฬาว่ายน้ำเป็นหลักสูตร ในโรงเรียนของเราที่เปิดสอนในระดับชั้นของอนุบาล 2 เนาะ ไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ซึ่งในแต่ละระดับชั้นก็จะมีหลักสูตรเป็นของตนเองนะครับ ว่าแต่ละระดับชั้นนั้นจะได้เรียนถึงตรงไหนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในการจัดการแข่งขันกีฬาสี ซึ่งเป็นประเภทว่ายน้ำนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เราอยากจะนำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ ได้รับชมตรงนี้นะครับ นี่เป็นทักษะของน้องๆในโรงเรียนจิตราวิทยา ที่ได้ผ่านการเรียนวิชาว่ายน้ำมาแล้วนะครับ ก็ส่วนมากแล้วเกือบ 100% นะครับที่จะว่ายน้ำได้เนาะก็จะมีเพียงอยู่ไม่กี่คนที่ ยังไม่ถึงขั้นที่จะ ว่ายน้ำได้ใน เต็มรูปแบบนะครับ ก็ยังพออยู่ในขั้นของ การว่ายขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับ ก็ลองชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีประเภทกีฬาว่ายน้ำของเรานะครับ ไปพลางๆนะครับ รูปแบบการแข่งขันในกีฬาของเรานั้นเราก็แบ่งออกเป็น 4 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีแดง สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีม่วงนะครับ ในการแข่งขันนั้นเราก็มีการว่ายตั้งแต่ beginner ก็คือการจับโฟมเตะเท้านะครับ ในท่าฟรีสไตล์เนาะ การว่ายท่าฟรีสไตล์ การว่าย กรรเชียง การว่ายกบ แล้วก็ ที่ ยากสุดก็คือการว่ายท่าผีเสื้อนะครับ ก็เลือกเอานักเรียนที่มีความสมัครใจที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับ ของแต่ละสีนำมา แข่งขันกันในวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะครับ